มาสวัสดีครับผมร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN นะก็ 911 เพื่อนๆขนาดความยาวลำกล้อง 5 นิ้วตัวนี้สีเงินด้านครับสีเงินด้านเนี่ยมันก็จะ feel แบบยิงทรายมาก็จะเป็นรอยง่ายนิดนึงใครที่รักในการเล่นสีนี้ก็ทำใจเอานะครับก็จะต่างจากสีเทาสีดำสีโครเมียมไม่ใช่สีอลูมิเนียมก็ พวกนั้นมันจะดูแลง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเป็นรอยจะเป็นแค่ขนแมวแต่นี้คือเวลาเป็นรอยมันจะถลอกเข้าเหล็กเลย ใครที่เล่นสีนี้แบบที่ผมบอกหลายๆคลิปก็คือ เล่นได้นะครับเล่นไปเถอะจะเป็นรอยก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วเดี๋ยวเราปัดเงาเอา <laughs> เดี๋ยวเราขัดสีปัดเงาให้เป็นแบบเนี่ยให้มันเป็นเงาแบบนี้ได้นะครับผมมันก็สามารถทำได้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาครับร้านเราคือร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับเราขาย airsoft gun สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เห็นเพื่อนๆอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า blank gun ปืนเสียงเปล่านั่นเองนะครับก็มีแค่เสียงนะครับมีแค่เสียงยิงไปก็มีแค่เสียงเขาใช้ทำอะไรแสดงหนังนะครับ สันทนาการฝึกซ้อมก่อนการครอบครองอาวุธปืนจริงนะครับหรือว่าจะเอาไปยิงไล่ช้างป่าก็ได้นะครับนู่นนี่นั่นนะครับนอนเฝ้าบ่อปลาบ่อกุ้งเขาก็ใช้เสียงไล่กันส่วนใหญ่ลูกค้าบอกว่าไม่อยากเอาปืนจริงยิงนะครับกลัว <laughs> มันตาย <laughs> กลัวขโมยตายนะเขาก็จะเอา blank gun ยิงไล่เสียงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นลูกของเขานะครับนี่ลูก blank gun นั้นเพื่อน ลูก blank gun ขนาด9 มมหัวตัดนั้นเพื่อนไม่มีหัวกระสุนนะครับตรงจุกเขียวๆเนี้ยมันเป็นพลาสติกนะครับ ใช้กันดินพุแสงเนี่ยไหลออกนั่นเองนะครับนี่นะครับหลักการทำงานก็เหมือนปืนจริงเลยนะครับ มีเข็มแทงชนวนตอกปุ้งนะครับแต่ว่าลำกล้องนั้น เป็นลำกล้องตันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ลำกล้องที่จะสามารถยิงแล้วมีอะไรพุ่งผ่านออกไปได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาใช้แสดงหนังมันก็จะ ไม่เกิดอันตรายนะครับกับคนที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับผมนี่สำหรับปืน blank gun นะเดี๋ยวผมถือให้ดูนะเพื่อนๆสำหรับความยาวลำกล้อง5นิ้วนี่นะครับความยาวลำกล้อง5นิ้วอ่ะเพื่อน blank gun ก็โค้งสุดท้ายแล้วล่ะเพื่อนๆหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับใครไวใครได้นะครับนี่ตัวนี้ความยาวลำกล้อง5นิ้วนะครับลายม้ากลางนะเพื่อน checker นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ตัวระบบของเขาก็ระบบ1911เลยขึ้น safe นะครับเหนี่ยวไกไม่ลั่นนะครับปลด safe เหนี่ยวไกไม่ลั่นต้องกำ safety หลังอ่อนแล้วก็เหนี่ยวไกถึงจะลั่นนะครับข้างหน้าลำกล้องเนี่ยเพื่อนๆมีจุกอัดแรงดันนะครับนี่เห็นไหมจะมีจุกอัดแรงดันนะครับทำหน้าที่ทำให้ปืนนั้นยิงแบบโซโล่ได้นั่นเองถ้าเพื่อนไปไขเนี่ยปืนจะไม่สามารถทำงานได้ยิงได้นัดเดียวลูกไม่คัดปลอกแล้วไม่สามารถยิงนัดต่อไปได้นะครับเพราะว่าจุกอัดแรงดันตัวนี้ทำหน้าที่เสริมแรงดันให้สไลด์เนี่ยถอยหลังนะครับเพราะเนื่องจากลูกปืน blank gun ไม่มีแรงดันในตัวนะครับทำให้ปืนเนี่ยถ้าไม่มีจุกอัดแรงดันก็ไม่สามารถยิงแบบโซโล่ได้นั่นเองนะครับนี่ความยาวลำกล้อง5นิ้วนั้นเพื่อนโอเคถ้าชอบถูกใจ blank gun นะครับ911แบบนี้นั่นเพื่อนเพื่อนอย่าลืม add ไลน์ผมนะพิมพ์ at มี at ด้วยนะใส่ @hcbbgun นะครับหรือสแกน QR code ได้เลยนั้นเพื่อนนะโอเคมาคุยกันขอบคุณมากครับผมไปแล้ว